มานั่งอยู่ป่าบักบวบ กะอดกุ้มอกกุ้มใจบ่ได้ ข้อยสิได้กินหน่วยบ่น้อ เบิ่งเด้อค่ะ มันงามโพดงามโพ งามจนแบบว่าค้างสิพาหัก อย่าเฮ็ดแบบอิ๋วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีที่หลายๆ ยายออกหลายๆ ของอิ๋วเฮ็ดถี่โพด ที่จริงเพิ่นจะต้องเป็นเมตรละต้น ระยะห่างนะคะ ของอิ๋วใส่เมตรละสองต้น สามต้น เพราะว่าซองหนึ่งซื้อของเจียไตค่ะ เพิ่นให้มาหลายโพดค่ะ ซองหนึ่งอิ๋วย่านมันบ่เกิดนำค่ะ แล้วขึ้นมาแล้วก็เสียดายบ่ย้อนออก อิ๋วก็ซัดนั่นเลยพุ้นน่ะ หลายโพดหลายโพ ซองหนึ่งเนี่ยค่ะนี่ 10 บาท ลงทุนแค่ 10 บาทเอง ได้เท้าบักยาวเลย แล้วก็อิ๋วก็แต่มานั่งนี่ เด็ดเอาใบมันออกเลยค่ะ เพิ่นงามพร้อมอีกต่างหาก เทิงขึ้นดีเทิงงามเลยค่ะ ย่านบ่ได้กินหน่วย เดี๋ยวมาถ่าติดตามเบิ่งเด้อค่ะ ว่าอิ๋วสิได้หน่วยมันกินบ่ สำหรับบักบวบเหลี่ยมจ้า